ลุงขายแกง หรือป้าขายแกงเนี่ยคุณอยากรู้ว่าเขาเกี่ยวไม่เกี่ยวกับปรัชญาจริงๆอ่ะคุณไป test ได้เลยคุณลองถามเขาว่าความคิดของคนโดยพื้นฐานโดยเบื้องต้นที่ ไม่ได้มีไม่ได้รับทางนำไม่ได้รับการชี้นำทางปัญญาที่ถูกต้องอ่ะ
อืม
มันมันก็เปรียบเสมือนกับแผ่นดินที่ยังไม่ได้ถูกจัดการหรือปกครอง
On the Argument.
ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสนับสนุน รายการหรือซีรีส์นี้ของเรานะครับก็สามารถ สนับสนุนได้ในช่องทางหนึ่งนะครับโดยการที่ไปจัดไอเทมที่เราได้ทำมาในแบรนด์ของ Monotheism Club นะครับซึ่งอย่างหมวกที่คุณนาดีมใส่อยู่นี้ก็เป็นซีรีส์รุ่นเอกอธิวนิยมนะฮะซึ่งก็ไปสามารถจับจองกันได้นะครับผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะฮะ คนทั่วไปอาจจะถามว่า ปรัชญาเนี่ยมันดูลึกนะ มันดูแบบโอ้โหชีวิตประจำวันจะไปเกี่ยวอะไรนักหนา
อืม อืมนั่นน่ะดิ
บางคนขายข้าวแกงอยู่เนี่ย จะมาประจุงปรัชญาอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันไกลเกินเป็นเรื่องไกลตัวถูกไหม
อืม
บางคนเป็นวินมอไซค์เนี่ยจะมาประจุงปรัชญาเลย
เออ
ต้องแก่นแท้
ใช่
โอ้โห มันไกลตัวเราเกินหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆผมต้องบอกงี้คุณอดีต อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิด ที่คน มีเวลาได้ยินปรัชญา คนมักจะเข้าใจว่าตัวเองไกลกับเรื่องนี้มาก
โอ้โหต้องด็อกเตอร์
เออมันต้องเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นนู่นนักปรัชญาเด็ก
โอ้โห เรียนมหาลัย
เด็กมหาลัย
อืม
professor เขาคุยกันใช่ไหม
โอ้ช่างช่างไฟตามบ้านอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหม
อืม
มันถูกส่วนหนึ่งครับใช่ปรัชญาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มาถกเถียงกันเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกระดับ professor
อืม
หรือระดับนักศึกษาเด็กมหาลัยปัญญาชน
เด็กมหาลัย อืม
มันก็ถูกส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่ผมต้องแย้งเลยก็คือว่าการบอกว่า ปุถุชนทั่วไปไม่เกี่ยวกับปรัชญาเนี่ยอันนี้ไม่จริง
ยังไงฮะ
เพราะอะไรเพราะว่าโดยพื้นฐานนะผมให้ให้คำจำกัดความง่ายๆก่อน
อืม
คือโดยพื้นฐานเนี่ย โดยพื้นฐานคนเราเนี่ยจะมีความคิดที่เป็นปรัชญาอยู่แต่ดั้งแต่เดิม
อืม
อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเขาก็มีปรัชญาอยู่แล้ว
ใช่ โดยทั่วไปเนี่ย มนุษย์ทั่วไปเนี่ยที่เกิดมา
อืม
และ ตราบเท่าที่ยังค้นพบกรอบทางความคิดไม่ได้
อืม
เขาจะมีทางความคิดเป็นปรัชญา บางแบบเสมอ
คือเขาคิดยังไงก็นั่นแหละปรัชญาของเขา
อ่า อ่า ใช่ต้องวงเล็บอย่างที่ผมพูดนะ คนที่เกิดมาโดยทั่วไป
อืม
จนกระทั่งว่าเขายังไม่ ค้นพบกรอบของความคิดอ่ะ
อืม
ความคิดของเขาจะไปเรื่อย
อ๋อผสมไปเรื่อย
ๆใช่จะเป็นยังไงก็ได้ซึ่งไอความคิดการไปเรื่อยๆอย่างนั้นอ่ะมันเป็นความคิดทางปรัชญาโดยตัวอยู่แล้ว
ก็เป็นหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งในปรัชญา
ใช่เช่นชาวบ้านบางคนอาจจะบอกว่า ก็อย่างที่ผมบอกอะบางคนผมก็เห็นชาวบ้านติดสติกเกอร์นี้อยู่เลยก็ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตัดติดรถกัน
อันนี้คือปรัชญาของเขาแหละใช่ไหม
ใช่คือการที่เขาไปตัดมาติดอะตัวเขาเองอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าปรัชญาเนี่ยมันอยู่ตระกูลไหน
อืม อืม
ค่าเป็น atheism หรือเปล่า
อืม
บางคนเป็นรถเก็บเก็บขวดขายอย่างเงี้ย
อืม
เขาอาจจะไปติดเพราะเขาชอบอาจจะโดนใจอะไรบางอย่างแต่ไอการที่เขาเห็นด้วยกับคำพูดพวกเนี้ย มันลึกๆเขาเขามีมุมมองทางปรัชญาแบบบางแบบไปแล้วไง
อืม
อ่าซึ่งเราอาจจะจัดเขาว่าเป็น atheism หรือเป็นพวก เอ่อธรรมชาตินิยมเป็นมนุษย์นิยม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคำพวกนี้เดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปขยายกันต่อในตอนหน้า
อืม อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนผู้หญิงที่เขาทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองเนี้ยเขาอาจจะมีปรัชญาว่าไม่ต้องพึ่งผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อ่าใช่
อันนี้ก็คือปรัชญาของเขา
ซึ่งเขาอาจจะเป็นชาวบ้านทั่วไปก็จริงเป็นผู้หญิงชาวบ้านทั่วไปที่
อืม
อ่ามีความคิดว่าหรือก็คือเพศเนี่ยไม่คือเพศอ่ะไม่มีความหมายในแง่ที่ว่าไม่มีสิทธิ์มากำหนดบทบาทของผู้หญิง
อ่า
ไม่ว่าจะชายหรือหญิงเนี่ยไม่เกี่ยว งานไม่มีเพศ
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ไปอ่านปรัชญาเชิงลึกอะไรหรอกนึกออกไหม
ไม่ได้เป็นเฟมินิสต์เลยหรอก
ใช่เขาอาจจะได้รับมาจากประสบการณ์ส่วนตัว บางอย่างที่กลั่นกรองให้เขามีความคิดแบบนั้น
อืม อืม
หรือเขาอาจจะได้รับมาจากการดูโฆษณาหรือหรือละครหลังข่าวหรืออะไรก็ตามแต่
อืม
แต่ ความคิดแบบเนี้ยมันเป็นปรัชญาบางแบบไปแล้วไง ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณป้าขายข้าวแกง
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็น พนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัท
ครับ
หรือเป็นพนักงาน ตามห้างสรรพสินค้าก็ตาม
อืม
ที่มีความคิดแบบนี้ เขาอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าปรัชญาคืออะไรนึกออกปะเขาอาจจะไม่เข้าใจหรอกปรัชญาการเมืองคืออะไรใครเป็นเจ้าสำนักปรัชญานั่นปรัชญานี้
อืม อืม
เราพูดชื่อนักปรัชญาไปเขาไม่รู้จักหรอก
อืม
แต่การที่เขาไม่รู้จักไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเนื้อหาที่เขาเชื่อเนี่ย มันไปตรงกับปรัชญาบางแบบเสมอ
อืม
นึกออกไหมฮะ
ใช่
ใช่ เช่นผมอาจจะไม่รู้จักคำว่า
ครับ
atheist เลย อ่ะสมมติว่าเป็นนาย A แล้วกัน นาย A อาจจะไม่รู้จักคำว่า atheist เลย
อืม
นาย A อาจจะเป็นลุงชาวบ้านธรรมดาที่ขายโรตีอยู่ข้างทางเงี้ย เขาอาจจะไม่เข้าใจคำว่า
อืม
atheist คืออะไร นักปรัชญาในสายนี้มีใครบ้างเขาอาจจะไม่รู้เลยแต่สิ่งที่เขารู้คือ พระจงพระเจ้าอะไรมองไม่เห็นนะ
อืมไม่เคยเห็น
โมไปไปไปไม่สนใจพระเจ้าไม่มีจริงหรอก
อืม
แต่การที่เขาพูดออกมาอย่างเงี้ย เนื้อหาเนี่ยเขาเป็น atheist ไง
อืมเนื้อหามันเข้าปรัชญา
แม้ว่า ใช่ครับดังนั้นเวลาเราจะพิจารณาว่า ใครมีความคิดทางปรัชญาเนี่ยบางทีมันไม่ต้องรอว่าเขามายืนยันตัวเองนะว่าแบบเฮ้ยฉันเป็น
อืม
atheist เว้ยต้องรอลุงพูดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
บางทีไม่ต้องรอหรอกแต่เนื้อหาที่เขาเชื่อเนื้อหาที่เขาพูด
อืม อืม
คำพูดที่เขาชอบ
อืม
มันจะบ่งชี้ความคิดทางปรัชญาของเขาเสมอ
เอางั้นแสดงว่าเราเป็น มุสลิมเนี่ย
อืม
เรานับถือศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ
เราก็ยึดถือปรัชญาของเราเป็นถือว่าการที่เรานับถืออิสลามเนี่ย
อืม อืม
อิสลามก็คือปรัชญาแขนงหนึ่งหรือเปล่า
คือถ้าคุยกันในศาสตร์ของปรัชญา
อืม
ปรัชญาโลกที่เขาไม่ใช่เป็นศาสตร์ของมุสลิมเราเนี่ย
ครับ
แน่นอนถ้าคุยกันในศาสตร์ เนี้ย แนวคิดทางศาสนาใดๆก็ตามเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นเป็นปรัชญาแขนงหนึ่ง ปรัชญาประเภทหนึ่งเสมออ่าไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนา
อืม
ที่เชื่อพระเจ้า เขาก็จะนับว่าเป็นปรัชญาแบบเชื่อพระเจ้า
อืม อืม
แบบรูปแบบหนึ่งที่โอเคอาจจะมีรูปแบบทางศาสนาที่ระบุเพิ่มเข้าไปให้มันมีความต่างจากปรัชญานิดนึงแต่คือ
อืม
ในในทัศนะของนักปรัชญา
ครับ
ศาสนามันก็คือมันจะมีตัวแนวคิดที่เป็นปรัชญาของมันอยู่
อืม
โดยเห็นนี้เขาจะมองคนเชื่อพระเจ้าก็คือเป็นปรัชญาตระกูลเชื่อพระเจ้านั่นแหละ
ครับ
หรือในศาสนาที่เป็นอาเทวนิยมอ่ะที่ไม่เชื่อพระเจ้า
อืม
ในวงการปรัชญาก็มองศาสนาเหล่านั้นก็เป็นหนึ่งในความคิดทางปรัชญาเหมือนกัน
โอเค
ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านต่อให้ไม่เข้าใจปรัชญาแต่โดยเนื้อหาความคิดของเขาอ่ะ
อืม
มันจะต้องไปลงสักล็อกหนึ่งนึกออกไหม
อืม
อ่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในศาสนาหนึ่งหนึ่งเลย ศาสนาพื้นเมืองหนึ่งหนึ่งที่ ไม่เชื่อพระเจ้า
อืม
เชื่อในการ พ้นทุกข์ของมนุษย์
อืม
เชื่อในการระบบธรรมชาติอะไรเงี้ยอย่างที่เขาจะชอบชอบแย้งเราบางคนคือเป็นชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยเขาก็จะชอบมาแย้งเราว่าแบบเออพระเจ้าไม่มีจริงหรอกทุกอย่างเกิดตามธรรมชาติ
อืม
คำพูดเงี้ยเขาพูดออกมาแบบตาสีตาสาของเขาอะ เขาอาจจะไม่รู้จักหรอกว่าไอ้ปรัชญาตัวนี้เรียกว่าอะไร
อืม
มันเรียกว่า natural naturalism ธรรมชาตินิยมไหม
อืมอะไร
เขาไม่สนใจหรอก
เกี่ยวอะไรธรรมชาตินิยมเขางง
แต่แต่ไอเออเกี่ยวอะไรอย่าไปพูดงงกว่าเดิมอีก
อืม
แต่ไอเนื้อหาที่พูดออกมาน่ะเป็นละ
อืม
นึกออกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย
อืม
คุณอดีน
ครับ
โดยพื้นฐานเนี่ย แนวคิดทางปรัชญาเนี่ย อ่ากับมนุษย์เนี่ย มันจะแยกกันไม่ขาดอยู่แล้วตราบเท่าที่
มนุษย์
มนุษย์ยังไม่ค้นกรอบทางความคิดที่ถูกต้อง อ่าแต่
ยังไงฮะ
อืมก็คืออย่างที่ผมบอกไง ว่า มนุษย์เนี่ยมันจะฟุ้งไปเรื่อยๆมันจะมีความคิดทางปรัชญาถึงความเป็นไปได้
อ่า
ของอะไรไปเรื่อยๆมีโอกาสจะเปลี่ยนไปนั่นเปลี่ยนไปนี่เรื่อยๆไง
อืม
อ่า
อืม
มีความเข้าใจต่อโลกทางธรรมชาติไปได้เรื่อยๆแต่
อืม
มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะเขายังหากรอบทางความคิดไม่เจอ
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันจะนำมาสู่การที่เราน่ะ ไม่สามารถบอกได้เลยว่าแนวคิดไหนผิดหรือถูก
อืม
นึกออกไหมฮะ อ่า
อืมโอเค
ไม่สามารถหากรอบได้เลยว่าคนนี้ถูกหรือผิดเพราะมันหากรอบยังไม่เจอไง
ครับ
หากรอบยังไม่เจอแต่ในศาสนาของมุสลิมเราเนี่ยเราเชื่อว่ากรอบนั้นมีอยู่
อ๋อแต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้นับถือ อิสลามเนี่ย
ใช่
ก็ก็ไม่มีกรอบ
ถูก
อืม
ก็ไม่มีกรอบ
ปรัชญาเป็นเรื่องไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ครับ
อืม
ในนักปรัชญาทั่วไปนะ
ครับ
นักปรัชญาที่เป็นเป็นนักปรัชญาทั่วไปเนี่ยเขาจะมองว่าปรัชญามันไม่ได้มีกรอบไง
อืม
คือไม่ได้มีกรอบที่เขาเรียกอะไรเป็นกรอบสากลอ่ะ
อืม
อ่าที่ทุกคนเห็นกรอบนี้แล้วเออยอมรับร่วมกันไม่มี ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นประเด็นที่เราจะคุยกันในตอนต่อไปด้วย
แสดงว่ามหัศจรรย์มากเลยนะที่อิสลามมาทำลายกฎเกณฑ์นี้เลย ให้มันมีกรอบเดียว
ใช่ ใช่
แล้ว
ซึ่ง
อืม
ซึ่งในแต่ละศาสนาเนี่ย ข้ามมาจากนักปรัชญาอาจจะเป็นนักนักศาสนาเนี่ยศาสนาเขาอาจจะมีกรอบที่ชัดเจนกว่าปรัชญาหน่อย อ่าตรงที่ว่าศาสนาเนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไรมันจะมีหลักเชื่อทางปรัชญา องค์ประกอบของศาสนามันจะมีหลักเชื่อทางปรัชญา
อืม
มันจะมีหลัก ปฏิบัติ
ครับ
มันจะมีหลักชี้ถูกหรือชี้ผิด
อืม
อันนี้จะเป็นองค์ประกอบของศาสนาที่อาจจะต่างกับปรัชญาหน่อย คือตัวปรัชญาน่ะมันมันชี้ถูกหรือชี้ผิดยากไงคือมันไม่มีบุญบาป
ครับ อืม อ่า
คือกูกินเหล้า มันไม่มีคำว่าบาปในปรัชญาไงเฮ้ยบาปบาป
อ่า
ไอ้คำเนี้ยมันมีอยู่ในศาสนา ดังนั้นเนี่ย
อืม
แม้ว่า ศาสนาเนี่ยจะมีส่วนของความคิดที่เป็นปรัชญาแต่ว่าก็ต่างจากปรัชญา
อืม ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะว่าศาสนามันจะต่างจากปรัชญาตรงที่ว่า โอเคมีแนวคิดทางปรัชญาก็จริงแต่มันจะนำมาสู่การออกกฎอะไรบางอย่างด้วยไง
อืม อ๋อ
ออกกฎหรือการชี้ถูกชี้ผิดได้อะ
อืม
ทำแบบนี้ ตกนรก
อ๋อ
ทำแบบนี้ขึ้นสวรรค์
มีนรกสวรรค์เกี่ยว
มีนรกสวรรค์มีการบอกว่าการกระทำใดผิดหรือถูกอย่างชัดเจน
อืม
อ่าอันนี้คือคุณสมบัติของสิ่งที่เรียกว่าศาสนาเลยนะ
ศาสนา
มีคุณสมบัติที่บ่งบอกได้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ถูกเต็มไปหมดถูกไหมฮะแม้แต่ศาสนาอาเทวนิยมที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า
อืม อืม
บางศาสนาก็มีหลักข้อห้ามของการดื่มสุราใช่ไหม
ก็มีบาปบุญ
ก็มีบาปบุญ
อืม
มีห้ามผิดประเวณี
มีนรกสวรรค์
ใช่ซึ่งไอ concept ไอข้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 อห้ามของศาสนาเราเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีอยู่ในนักปรัชญาไงคือนักปรัชญาไม่ได้มองว่าเขาจะไม่มองว่า ทำแล้วบุญหรือบาป
อืม
แต่นักปรัชญาเขาจะไปเถียงกันว่า เหตุใดจึงทำได้และเหตุใดจึงทำไม่ได้
อืม
เขาจะไปคุยกันถึงเหตุผลที่ ที่คุณทำอ่ะ และเหตุผลที่คุณไม่ทำ อันนี้คือสิ่งที่นักปรัชญาสน อ่าเช่นอย่างเช่น อ่าในในศาสนาเนี่ยเราส่วนใหญ่เกือบทุกศาสนาจะมีหลักของการห้ามผิดประเวณี
อ่า
เนาะอย่างเช่นห้ามผิดประเวณี
ครับ ข่มขืนอ่ะ
ในศาสนาก็อาจจะให้เหตุผลว่า มันเป็นบาป
อืม
มันเป็นการฝ่าฝืนกฎศาสนาใช่ไหมแต่นักปรัชญาเขาจะไม่ได้สนใจว่าบาปหรือไม่แต่เขาจะสนใจว่าที่ห้ามเนี่ย เรามีเหตุผลอะไรอธิบายแล้วมันจะช่วยในการที่เราห้ามเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่มันจะ support ในการ ให้คนเนี่ย ระงับตนจากการผิดประเวณีไหมมีเหตุผล support ไหม
อืม อ่า ห้ามเพราะอะไร
ทำแล้วทำทำแล้วมีเหตุผลที่เป็นรูปธรรมไหม อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนฝ่ายที่มองว่าสมมุติว่ามีบางปรัชญาไม่ได้มองว่าการผิดประเวณีบาป หรือผิด
อ่า ครับ
นักปรัชญาฝั่งนี้ก็จะไม่ได้มองว่าเป็นบาปหรือผิดแต่เขาจะมองว่า ก็คนที่เขาทำได้เนี่ยเขาก็มีเหตุผล support ที่เขาทำได้ไงดังนั้นในวงการปรัชญาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นการถกกันเชิงเหตุ
เหมือนแลกเปลี่ยนกัน
เหตุผลแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองในการอธิบาย
อ่า
เรื่องราวหรือปรากฏการณ์อันนี้คือคือปรัชญามันจะมีความฟุ้งกว่า
อืม
มันจะไม่มีกรอบที่ชัดเจนแต่ความต่างของศาสนาเนี่ยคือมันจะมี
ตรงไปตรงมา
มัน strict อ่ะ
อ่า
มัน strict มันค่อนข้างจะมีกรอบเคร่งครัดอ่ะ
อืม
คือบางศาสนาห้ามกินเหล้าคือห้ามอยู่อย่างนั้น
อืม
ไม่สนว่าวันหนึ่งคนมันจะ
จะมาให้เหตุผล
จะกิน ใช่ให้เหตุผลยังไงก็ก็บาป
มันก็บาปอยู่ดีอืม
เอออันนี้คือคุณลักษณะของศาสนาที่ต่างกับ
อืม
ปรัชญา
ครับ
นะครับ อ่า ทีเนี้ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปขอจบไปด้วยกับ ประเด็นนี้แหละก็คือประเด็นที่ความเข้าใจผิดว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับปรัชญา
ครับ
อ่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะคนเราโดยพื้นฐานถ้าเรายังไม่มีกรอบทางความคิด
อืม
เรายังไม่เลือกกรอบทางความคิดแบบใดแบบหนึ่งอ่ะ
อืม
เอ่อเราจะมีความเกี่ยวข้องกับปรัชญา โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ยอยู่ดี
อืม
นะครับ
ครับ
คือความคิดคุณมันจะไปลงสักล็อกหนึ่งไง อ่า
อืม
ถ้า
คือคือเราเราไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยเราบอกตัวเอง
ใช่
แต่ ความจริงคือเราไปเกี่ยวแล้ว
อ่า
อืม
เราบอกว่าเราไม่เกี่ยวข้องมันลึกมันลึก
อืม
โอ้โหดีปวดหัว แต่จริงๆคุณเกี่ยวไปแล้ว
อืม
ผมอยากคุณอยากรู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคุณเทสได้เลย คุณอยากรู้ป้าป้าป้าขายแกงอ่ะลุงขายแกง หรือป้าขายแกงเนี่ยคุณอยากรู้ว่าเขาเกี่ยวไม่เกี่ยวกับปัญญาจริงๆอ่ะคุณไปเทสได้เลยคุณลองถามเขาว่า
คิดว่า
อ่ะถามถามง่ายๆครับ
อืม
ป้าว่าพระเจ้ามีจริงไหม
อ่า
คำตอบเขาอาจจะเป็นตัวกำหนดว่าเขาเป็นปรัชญาแบบไหนเลย
ต่อให้เราต่อให้เขาไม่รู้จักปรัชญา
ต้อยก็ไม่รู้จักปรัชญา
อืม
หรือเอาลองไปเทสก็ได้ถ้าคุณไม่ถ้าถ้าคุณไม่เชื่อผมว่าคนเราเนี่ย
เอาคำถามอื่นได้ไหม อืม
มันใกล้กับปรัชญา อยู่เป็นเนื้อเดียวกันเลย
อืมใกล้กว่าที่คิด
ตราบเท่าตราบเท่าที่ยังไม่มีทางนำอ่ะ
อืม
พูดอย่างนี้ ตราบเท่าที่ยังไม่มีทางนำมันก็จะคิดอะไรไปเรื่อยของมัน
อืม
คนมันจะคิดอะไรไปเรื่อยมันจะเกี่ยวกับปรัชญาอยู่แล้วอ่ะคุณไปเทสอีกคำถามหนึ่งก็ได้
คำถามว่า
เราเกิดมาทำไม
อ่าตอบแบบไหนก็ต้องเข้าปรัชญาสักล็อก
มันจะเข้าสักสักล็อกหนึ่ง
อืม
แล้วคุณจะบอกว่าคุณไม่เกี่ยวได้ไง
นั่นน่ะดิ
คุณมีคำตอบทางปรัชญาอยู่
อืม
อันเนี้ย
เช่นเช่นผมถามคุณว่าเออคุณคุณอลิฟคิดว่าคุณเกิดมาทำไม
น่ะ
อ่าคุณตอบว่าอะไรสมมติ
อืม
ตอบแบบไม่เชื่อพระเจ้าอะ
สมมติที่เขาจะตอบแบบไม่คนไม่เชื่อพระเจ้าใช่ไหม
อ่า
เราก็เกิดมาใช้ชีวิต
อืม
มีชีวิตเดียวจะเครียดทำไมเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว
อืม อ่าปรัชญาไหม
ก็เป็นปรัชญาแบบหนึ่งละ
อ่านั่นแหละ
อ่า เห็นไหมส่วนเขาจะรู้หรือไม่รู้ตัวเนี่ยว่าปรัชญานี้เรียกว่าชื่ออะไรวะไม่สำคัญสำคัญที่ว่าคุณน่ะมีปรัชญาบางแบบในหัว
อืม
ถูกไหม
อืมใช่
หรือเราไปถามบางคนลุง เราเกิดมาทำไมเนี่ย โอ้ยเกิดมาใช้กรรม
อืม
เพราะว่า ชาติก่อนมันนู่นนี่นั่น
อ่า
อันนี้ก็เป็นปรัชญาบางแบบ
ปรัชญาอืม
เห็นไหมฮะ ชาวบ้านไม่ได้ห่างจากปรัชญาเลย
อืม
แค่ชาวบ้านบางทีจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่แต่จะเกี่ยวข้องกับปรัชญาอย่างเลี่ยงไม่ได้
อืม
จนกว่าเขาจะมีกรอบนำทางความคิดให้อยู่ในความคิดที่ถูกต้อง
อืม
อ่าเท่านั้น
ครับ
มันถึงจะหาข้อยุติทางความคิดได้ ไม่งั้นเราจะหาข้อยุติไม่ได้เพราะมันจะเป็นต่างคนต่างคิดไง
อืม
คิดไปเรื่อยคนนี้คิดแบบนึงคนนี้คิดซ้ายคนนี้คิดขวาสรุปหา
ร้อยคนร้อยแบบ
หาข้อสรุปแท้ๆไม่ได้
อืม
เห็นไหมฮะมันเหมือนเปรียบผมเปรียบเสมือนอย่างเงี้ยคุณอดีนที่ผมชอบใช้ตัวอย่างก็คือ มันเปรียบเสมือน อ่าบ้านเมืองเราในอดีต
อืม
ก่อนที่จะมียุค การปกครองด้วยรัฐชาติ
ครับ
รัฐชาติก็คือการแบ่งเป็นประเทศนั้นประเทศนี้
อ่า
ก่อนที่จะมีการแบ่งเป็นประเทศหรือก่อนที่จะมีการแบ่งเป็นอาณาจักรอะ
อืม
เดิมทีเนี่ยพื้นที่ดินมันไม่ได้มีโฉนดอะไรนะ
อืมไม่มีแบ่งเขต
อ่าใช่มันไม่มีเขตว่าตรงตรงนี้โฉนดของนาย A ตรงนี้ที่ดินของนาย B
อืม
ถ้าลุกล้ำเข้ามาเนี่ยละเมิดสิทธินะแต่ก่อนยังไม่มีอย่างงี้
อืมไม่มีสิทธิอะไรไม่รู้จัก
ใช่ ใช่ดังนั้นคนในอดีตเนี่ยแต่ก่อนเขาจะเดินเหินไปไหนน่ะมันยังไม่มีคำว่าลุกล้ำที่ดิน
อืม อ่า
อ่าในยุคก่อนที่จะมีการปกครองด้วยอาณาจักรหรือใดๆนะ
ครับ
ที่ดินมันจะฟรีฟรีเลยคือมันจะหาขอบเขตไม่ได้ ผมเปรียบเสมือนที่ดินในวันที่เรายังไม่แบ่งไม่มีขอบเขตชัดเจนอะเปรียบเสมือนความคิดทางปรัชญาของคนนั่นแหละ
โอ้โห
คือเราจะเดินไปเรื่อย
ไม่มีไม่มีแบ่งเขต
ก็ไม่มีแบ่งเขตไม่รู้จะอยู่ตรงไหนก็อยู่
อยู่ได้ทุกที่
อยู่ได้ทุกที่ไอ้นั่นมาแย่งที่ก็
อืม อืม
ไม่รู้เอาที่ข้าเอาที่คุณอะไรหลักฐาน
เออไหนหลักฐาน
สุดท้ายอีกคนนึงจะอยู่อ่ะก็ใช้กำลังสู้ไง
ก็มีแต่ปัญหา
ใช่อีกคนนึงมาปุ๊บฟันโพมเลยก็ข้าจะเอาตรงเนี้ย
อืม
ไอ้คนนั้นก็เดี๋ยวข้าย้ายไปทับไอ้ที่นึง เนี่ยความคิดของคนโดยพื้นฐานโดยเบื้องต้นที่ ไม่ได้มี
อืม
ไม่ได้รับทางนำไม่ได้รับการชี้นำทางปัญญาที่ถูกต้องอ่ะ มันมันก็เปรียบเสมือนกับแผ่นดินที่ยังไม่ได้ถูกจัดการหรือปกครอง
อืม
มนุษย์จะเดินเหินไปไหนเนี่ยมันไม่ได้มีขอบไม่มีเขตชัดเจน
ครับ
แล้วมันก็รังแต่จะสร้างปัญหา
มีแต่ปัญหา
แล้วมันจะหาข้อยุติอะไรแบบเลื่อนลอยไปหมดนะฮะ ลองคิดภาพดิ
อืม
คุณลองคิดภาพตอนนี้เราออกไปออกไปนอกบ้านเนี่ยแล้วอยู่ดีเราเราไม่รู้เลยเราเหยียบประเทศอะไรอยู่คือ
อ๋อ อ่าสมมติอยู่ๆตอนนี้ บ้านบางลิฟบางบอกว่านี่คือบ้านบางอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็มันก็ทำได้เลย
อืมแล้วถ้าผมก็มาบุกบ้านบางเงี้ย
ใช่
ผมก็มีสิทธิ์
ใช่
คุณก็จะมาห้ามผมไม่ได้
ก็มี ใช่เพราะเพราะเพราะมันมันไม่มีอะไรแบ่งเขตชัดเจน
อืม
มันไม่มีใครเข้ามาปกครองหรือชี้นำหรือหรือควบคุมกรอบเกณฑ์ของประเทศถูกไหม
อืม
อ่ามันไม่มีสิ่งเช่นว่ามันก็เลยเหมือนกับฟรี
ฟรี
ใช่ครับมันก็เปรียบเสมือนเป็นอ่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบผมนะมันก็เปรียบเสมือนทางความคิดของคนนั่นแหละ
อืม
ความคิดของคนน่ะโดยพื้นฐานมันก็จะมีความเป็นปรัชญาคือหากรอบหาเกณฑ์ไม่ได้คิดไปเรื่อยจนกระทั่งว่า
อืม
มนุษย์เนี่ย ได้รับทางนำ นำกรอบบางอย่างมาใช้
อืม
ก็เปรียบเสมือนกับ เราเนี่ยได้นำเอาการปกครองหนึ่งหนึ่งมาใช้ในพื้นที่นั้น
อืม
จนกระทั่งมีการแบ่งเขตรัฐชาติที่ชัดเจนข้ามอันนี้เป็นฝั่งลาวนะข้ามอันนี้เป็นฝั่งพม่านะข้ามอันนี้เป็นฝั่งไทยนะอ่าเนี่ย
อืม
ความคิดของมนุษย์เนี่ยมันจะถูกมาจากระบบตอนที่เราเลือกกรอบใดกรอบหนึ่งในการที่จะมานำทางทางความคิดมาเป็น guideline อ่ะมนุษย์จำเป็นจะต้องมี
อืม
guideline ไง ดังนั้นเมื่อเราถ้ามันจะมีอยู่สองทางคือ มันจะมีอยู่ข้อสรุปอยู่สองทางคือ อ่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะมนุษย์มันจะมีความเป็นปรัชญาอยู่แล้วแต่มันจะมีอยู่อยู่ความเป็นสองความเป็นไปได้คือหนึ่ง
ครับ
คุณเลือกที่จะไม่มีกรอบแต่ต้นเลย
เลือกที่จะปรัชญาหลายแบบก็ได้
ใช่คือไม่มีการ
อืม
guideline นำทาง
อืม
คือแต่คุณก็ต้องยอมรับว่าการที่ไม่มี guideline นำทาง คุณจะไม่สามารถที่จะหากรอบเกณฑ์หรือนิยาม สิ่งใดถูกสิ่งใดผิดทางความคิดได้
อืม
อ่า นะครับอันนี้หนึ่งความเป็นไปได้คือปฏิเสธกรอบไปเลย
โอเค
กับบุคคลกลุ่มที่สองอาจจะเลือกว่าโอเคฉันต้องการกรอบ
มันต้องมีการปกครอง
อ่าต้องมีการปกครองทางความคิดบางอย่าง
อืมที่ถูกต้อง
นำทางบางอย่างให้ให้เราไม่ไม่ไม่ฟุ้งฟุ้งจนเกินไปไม่เดินทะเลอะทะล่าเกินไปให้มันรู้ขอบที่ชัดเจน
อืม อืม
โอเคคนประเภทที่สองเนี่ยบอกว่าต้องการกรอบ ดังนั้นคนในประเภทที่สองที่บอกว่าต้องการกรอบก็ต้องมาคุยกันต่อว่า กรอบแบบไหนเนี่ยมันถูก เพราะกรอบที่มีให้เลือกมีมีมีหลายแบบไง
อ๋อ อืม
แต่ไม่ใช่ทุกกรอบจะถูกอีก นึกออกไหมฮะ
เราต้องมีปรัชญาแต่ต้อง ต้องมีปรัชญาเดียวพอเราบอกงี้
ใช่ก็ต้อง
เราก็ต้องมาคุยกันต่อว่าปรัชญาไหนมันถูกที่สุด
ใช่ในหมู่คนที่มองว่าชีวิตต้องการกรอบนะ
อืม
อ่าส่วนหมู่คนที่บอกว่าชีวิตไม่ต้องการกรอบเนี่ยโอเค
เคยปัดทิ้งไว้ก่อน
ปัดทิ้งไปก่อนเพราะมันมีข้อโต้แย้งได้
อืม ครับ
ส่วนในคนที่บอกว่าโอเคชีวิตมันต้องการกรอบแหละ
อืม
แต่กรอบแบบไหนล่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการคลี่คลายกันต่อไปเรื่อยๆใน
โอเค
ประเด็นของเราในหมวดของปรัชญาเนาะ
ครับผม
อืม
ซึ่ง
ทำไมเนี่ยมันย้อนกลับมาถึงคำถามของนายเอที่ว่า ทำไมเธอต้องตายวะรูปทรงของในช่องของรังผึ้งอ่ะมันจะเป็นหกเหลี่ยมต่อกันเยอะ
อืม อืม
ๆเฮ้ย
นั่นน่ะสิ
ถ้าคุณไม่คิดอะไรเนี่ยคุณ สมมุติว่าถ้าคุณเป็นคนไม่คิดอะไร อย่างลึกซึ้งอ่ะเวลาคุณเห็นรังผึ้งคุณก็คงอยากอยากจะกินน้ำหวานของมันแค่นั้น
อืม อืม
ผมเกิดมาเพื่อนั่นเพื่อนี่คนทั่วโลกพยายามจะตอบคำถามนี้เยอะไปหมด
อืม
แต่ไอ้เพื่อตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่คำถามที่เป็นเมนหลัก
อืม
แน่นอนว่าจักรวาลเนี่ยความเป็นจริงเลยนะความเป็นจริงเลยคือมันเกิดมาละ
เกิดมาแล้ว
ปฏิเสธไม่ได้คือมันเกิดแล้วมันมาแล้วไง
อืม
ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่จะไปตอบตรงนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ได้
On the Argument.